ถึงเพื่อนหมอวีรพันธ์ครับ ออกคลิปดีดกีตาร์มาโคตรเพราะเลยทำคลิปสอนให้ความรู้ หมอที่ดีมากมีความจริงใจทำคลิปก็เก่ง เอาเวลาที่ไหนไปซ้อมกีตาร์แล้วมันใช้สมองส่วนไหนถึงได้ดีดกีตาร์เพราะขนาดนี้ มี FC ฝากถามมาขอบคุณครับเพื่อน
ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนผมนะครับ คุณหมอเบิร์ตหมอประชาหมอผ่าตัดสมองนะครับ เล่นดนตรีของผมเนี่ยมันเป็นการเล่นที่แบบเล่นให้แบบเพลิดเพลินอ่ะคือผมไม่ได้เป็นเก่งแบบมืออาชีพหรืออะไรนะครับ เล่นกีตาร์ก็สู้ใครๆเขาไม่ได้หรอก เล่นแล้วมันพักผ่อนนะมันทำให้เรารู้สึกว่าคล้ายๆการทำสมาธิรู้สึกว่ามีความสุข รู้สึกว่ามันอยู่ใน flow มันอยู่ใน คลื่นสมองที่เป็นแอลฟานะในการที่ผมเล่นดนตรีผมเล่นเพื่อจะเอาคลื่นสมองที่มีความสุขแบบนั้นนะครับ ประโยชน์มหาศาลนะเล่นดนตรีให้พอใช้ได้ก็พอจะร้องเพลงก็ได้ถ้าใครที่เล่นดนตรีไม่เป็นนะครับใช้สมองเลย7ส่วนอันที่1คือการฟังแน่นอนว่าการเล่นดนตรีเนี่ยเราต้องมีการฟังเวลาที่เราเล่นเราก็จะได้ยินเสียงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น auditory cortex เนี่ยใช้แน่นอนนะอันที่2เราใช้ motor cortex motor cortex ก็คือการเคลื่อนไหวนะไม่ว่าจะมือขวาแล้วก็ใช้มือขวามือซ้ายใช่ไหมมือซ้ายเราใช้สมองขวามือขวาเราใช้สมองซ้ายเพราะฉะนั้น ได้ใช้สมองทั้งสองฟากเลยนะครับจุดที่3นะจุด cerebellum ใช้ในการทรงตัวควบคุมจังหวะ rhythm นะ rhythm ตัวโน้ตของดนตรีเนี่ยเวลาที่เราจะดีดลงไปแต่ละโน้ตเนี่ยนะเป็นตัวดำตัวคาเบตตัว2ชั้นอย่างเงี้ยนะครับแน่นอน prefrontal cortex สมองส่วนหน้าสุดก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับเพราะว่าสมองส่วนหน้าเนี่ยจะเป็นสมองที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์นะการคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับ สมองส่วนถัดมาคือ limbic system เนี่ยเป็นสมองส่วนเก่าแก่เลยนะซึ่งมันช่วยในการตอบสนองด้านอารมณ์ของเราได้แล้วก็ช่วยในเรื่องความจำนะอย่างเช่นผมอ่านโน้ตอย่างเงี้ยผมก็ต้องใช้สมองส่วนนี้ในการจำส่วนที่6สมองโบรคากับวานิเก้เอาไว้ใช้ในการ ได้ยินเข้าใจภาษาและการที่จะพูดจะร้องเพลงออกไปนะครับและส่วนสุดท้ายครับสมองส่วน corpus callosum สมองที่เชื่อมสมองฝั่งขวากับฝั่งซ้ายไว้ด้วยกันนะในการที่ผมจะใช้มือขวา มือซ้ายเนี่ยในการกดโน้ตนะและมือขวาในการดีดเนี่ยเห็นไหมมันประสานกันไปนะครับมันต้องใช้สมองที่มันผ่านกันไปทั้งสองฝั่งนี้เพราะฉะนั้นในการเล่นดนตรีเนี่ยได้ฝึกสมองได้ใช้จินตนาการและทำให้คลื่นสมองเนี่ยปรับเข้าสู่คลื่นของอัลฟาด้วยและสังเกตสิคนที่เล่นดนตรีจะเป็นคนที่มีอายุที่ยืนยาวด้วยนะครับไม่ได้จำเป็นต้องเล่นเก่งแต่ขอให้เล่นให้สนุกเท่านั้นพอนะครับ หวังว่าจะเป็นการตอบคำถามของเพื่อนผมได้นะครับขอบคุณที่ถามนะหมอเบิร์ตหมอประชาผ่าตัดสมองคนนี้เป็นหมอที่ดีมากๆคนหนึ่งที่ผมรู้จักเลยครับ